อีกทริปหนึ่งครับบ๊อบ ที่อยากจะ
อ่ะพี่ชอบทริปไหนอ่ะเอางี้เดี๋ยว
จริงๆอ่ะจริงๆชอบหมดแต่ละทริปอ่ะมันเหมือนเป็นการเดินทางที่มันมีอะไร แปลกๆไม่ได้มีอะไรแปลกๆมีเหมือนไปทัวร์แต่ไม่เชิงทัวร์บ๊อบเข้าใจไหมยกตัวอย่างเช่นทริป kitesurf
ครับ
เราไม่มีทางคิดเพราะว่าเพื่อนเคยเล่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแต่คราวนี้โอ้โหแบบเรื่องใหญ่อ่ะ
ฮะ จริงเหรอ
ใช่โดนพัดแล้วตกมาพอรู้ว่าจะต้องไป
ครับเออแล้วตอนนั้นพี่เสียวไหม
เราก็นึกว่าอ๋อ ไม่เสียวก็ดีก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรมันจะไปทำ
อ่ะพี่ไม่กลัวเพื่อนแบบเพิ่งบาดเจ็บหนักมาอะไรเงี้ย
คนอะไรว่าเซิร์ฟได้เซิร์ฟไปชักว่าวไปแล้วมันจะโอเคอ่ะ แต่ปรากฏว่าพอไปวันนั้นน่ะมันเกิดธีมขึ้นมาไง ว่าเราจะไปเรียนรู้ kitesurf ผ่าน Quiksilver ซึ่งเขาจะมีงาน
อืม ครับ
press แล้วก็จะมีปาร์ตี้กลางคืนเห็นนะ
อือหือ
มันเริ่มแบบเฮ้ยแม่งเหมือนหนังเรื่อง Point Break เลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับก็ อาจารย์บอกให้แบกไว้ก่อนนะฮะอีกสักครู่เดี๋ยวอาจารย์สั่งให้ยกก็ยก แต่ต้องบอกนิดนึงว่าหนักมาก <laughs> บ๊อบอะ
แขกรับเชิญที่ชอบที่สุดเหรอ
พี่บุ๋มปนัดดา ให้จิ๊บตอบแทนเถอะ
เพื่อนผมก็ชอบนะ
คุณบุ๋มนี่ก็ จริงๆ ก็แจ๋วนะนี่เขาเรียนด็อกเตอร์อยู่
ใช่ อ่าถูกต้อง
ใช่เรียนด็อกเตอร์อยู่บริหารทีมมอไซค์ อย่างที่บอกทำธุรกิจ
ทำธุรกิจ BSC อ่า
ทำทุกอย่าง ทุกอย่างทำเขาบริหารทุกอย่าง
คือเขารู้จักใช้ ความสวยเป็นประโยชน์อะบอกว่าคือบางคนแบบเอออาจจะสวยแต่แบบ
ใช่ใช่
อ่ะแล้วไงวะก็แบบ ไม่ทำอะไรได้เป็นนางสาวไทยแล้วก็จบอยู่แค่นั้นแต่บ๊อบเชื่อว่าเขาเก่งตรงที่ว่า
ครับ
เขาเอาความดังเอาความสวยของเขาเนี่ยสานต่อให้เป็นประโยชน์ได้เพราะเขารู้ว่าวงการมันไม่ยั่งยืนไง
ใช่ใช่
ปล่อยมือได้ครับปล่อยมือ
ฐานที่10แล้วครับเสียวมากเดี๋ยวสักครู่เราจะลงดิ่งแล้วก็ลาดต่อเดี๋ยวดูบ๊อบนะฮะบ๊อบไว้ตอนนี้
ยกขาครับ
แม่เลย สุดยอด
ช่างโรแมนติกจริงๆพี่
ฮะ <laughs> โอ้ยยุ่ง ฮะนี่เราอยู่ใน
แต่นี่วิวสวยมากเลยพี่
ระดับความสูงแบบตึกแบบหลายสิบชั้นนะ
คือมันสูงมากอะแล้วรู้สึกว่าแบบ
ใช่
ไม่คิดว่าจะกล้าข
ปกติบ๊อบกลัวความสูงไหมใช่
ึ้น ใช่ครับเนี่ยบ๊อบจับอยู่ตลอดเลยพี่
เกร็ง
เก่งตัวสั่นขาสั่นไข่สั่น
หน้าซิดนะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะดิ่งลงแล้ว
อ๋อดิ่งลงมีสองอันด้วยนะพี่
เมื่อกี้เราคว้างเดี๋ยวนี้จะดิ่งลง
ครับ ดิ่งลงนี่คือไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงอะ
ไหวป่ะ ไม่รู้เดี๋ยวเราต้อง
ว่ามันจะเบรกมันจะอะไรยังไงนะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้โหสูงบ๊อบสูง อย่าแล้วนะ
ไม่ไป
หมดเลย ไอ้บ๊อบมึงตา
ผมกลัวความสูงมากนะพี่ ยกขาครับ เรากำลังลอยดิ่งลงมานะครับ ให้ดูวิวข้างล่างนะครับ อุ้ย มาก
บ๊อบอันนี้จะเป็นสะพานลิงนะเป็นภาษาไทยอ่ะ
หรอสะพานลิงมันต้องขึ้นอย่างนี้ไหมพี่
ใช่ ไม่อย่างเงี้ยแหละ
หรอ
อย่าไปเถียงนะแต่ว่าบ๊อบไหวอ่ะ
ทำไมไม่ไหวอ่ะมันมี safety มันมี safety ผมไม่ตก
มันดิ้นได้นะมันดิ้น มันดิ้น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 
ไม่เป็นไรพี่
ไปครับ
ครับผม
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด จบแล้วพี่รู้สึกเป็นไงบ้างครับกับ full course วันนี้
ก็ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเพราะว่า จริงๆเราก็อยากมานานแล้วก็มีโอกาสมาวันนี้แจ๋วมากเหมือนอย่างที่คิดเลยครับ
เหมือนอย่างที่คิดไหมครับ เขาบอกที่เชียงใหม่เยอะกว่านี้แล้วก็สูงและยาวกว่านี้อีกนะพี่
อยากไป เพราะว่าที่นี่มีทั้งหมดแค่ 23ที่นู่น 38หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเจ๋งมากเพราะว่าเหมือนกิจกรรมแบบนี้จริงๆนะผมมองแบบครอบครัวก็มาได้นะ
23 ครับ ครอบครัวใช่เพราะว่าคือที่นี่มันเน้นครอบครัวเพราะอย่างที่เราเข้ามามันก็เห็นแบบพ่อแม่ลูก
เนอะ ใช่ใช่
แล้วก็แบบเป็นตระกูลใหญ่ๆมาอะไรเงี้ย
แล้วก็ด้วยความ safety ของเขาเนี่ยจริงๆมันก็ไม่มีอันตรายมันได้บรรยากาศการผจญภัยจริงๆมันก็ <laughs> เสียว
ครับ ใช่ แม่งโคตรเสียวอ่ะมันเสียวเสียวมากคือต่อให้แบบเรารู้สึกปลอดภัยนะแต่ว่า
ยิ่งทางดิ่งนะ เออ
มันก็ยังเสียวอยู่ดี
ใช่
ให้เล่นหลายๆอย่าง
แต่ทริปอุ้ย ดูสวนสัตว์ไปดูสัตว์แล้ว
ไปดูแรดอยู่ กรุงเทพหาไม่ค่อยเจอ
เดี๋ยวฟ้องเมียเดี๋ยวฟ้องเมียดูแรดเดี๋ยวฟ้องเมีย
Welcome to a new kind of tension all across the alien nation. Everything is meant to be okay.
พร้อมครับ พร้อมครับ
Tomorrow, we're not the ones meant to follow, for that's enough to
What's up? What's up?